สวัสดีครับ อยู่กับผมทีเด็ดเซียมนะครับวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นยูฟ่านะครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็แชมเปี้ยนลีกนะครับวันนี้บอลเยอะมากๆ เราไปจัดกันที่คู่แรกเลยนะครับอาร์เซนอลเจอกับบาเยิร์นคู่นี้นะครับเคยเจอกันมาแล้วนะครับในนัดล่าสุดนะครับแต่ก็นานมาแล้วนะครับเป็นฝั่งอาร์เซนอลที่เก็บชัยชนะมาได้ เราไปดูสถิติ 5 นัดล่าสุดของฝั่งอาร์เซนอลกันหน่อยดีกว่านะครับตอนนี้นะครับอาร์เซนอลนะครับถือว่าทำสถิติได้ดีมากๆ ตอนนี้นะครับ5เกมนะครับชนะไป4นะครับแล้วก็เสมอแค่เกมเดียว ในยูฟ่านะครับก็ผ่านเข้ารอบที่เจอกับปอร์โตมาได้ ฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างบาเยิร์นนะครับฤดูกาลนี้นะครับยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้นะครับแต้มห่างจากเลเวอร์คูเซนไปเยอะมากๆแล้วตอนนี้นะครับแต่ในยูฟ่านะครับก็ยังทำผลงานได้ดีอยู่ นัดแรกก็แพ้ให้กับลาซิโอนะครับนัดที่ 2 ก็กลับมาชนะได้นะครับด้วยสกอร์3-0ถือว่าแก้เกมมาดีในนัดนั้นนะครับแล้ววันนี้นะครับเรทเปิดราคามาที่อาร์เซนอลต่อราคาครึ่งควบลูกนะครับวันนี้ผมยังมองว่าเคนยังมีดีอยู่นะครับยังขอรองไปที่บาเยิร์นมิวนิกนะครับคู่แรกนะครับคู่ที่2นะครับจัดไปที่เรอัลมาดริดนะครับเจอกับแมนซีนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะครับในนัดล่าสุดก็จะเป็นฝั่งแมนซีที่เก็บชัยชนะมาได้ถึง4-0เราไปดูสถิติเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดในตอนนี้นะครับสถิติ 5 นัดล่าสุดนะครับก็แข่งไปแล้วตอนนี้นะครับเสมอ2นะครับแล้วก็ชนะ 3 เกมติดในลาลีกานะครับยูฟ่านะตอนนี้นะครับของฝั่งเรอัลมาดริดก็ผ่านเข้ารอบมาได้ด้วยการที่เอาเฉือนชัยชนะนะครับเบียร์แล้วก็ผ่านเข้ารอบมาได้แล้ววันนี้แมนซีต่อราคาเสมอผมยังมองว่าแมนซีน่าจะเก็บชัยชนะได้ก่อนในนัดแรกคู่ที่ 3สำหรับค่ำคืนนี้นะครับมินเวอร์นะครับเจอกับเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้นะครับเคยเจอกันมาแล้วนะครับในสถิติที่เคยเจอกันนะครับก็จะเป็นฝั่งเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่เก็บชัยชนะมาถึง 3 เกมติดๆเลยเราไปดูฟอร์มเจ้าบ้านอย่างมินเวอร์กันหน่อยสถิติ 5 นัดล่าสุดของฝั่งเจ้าบ้านอย่างมินเวอร์นะครับแพ้ไปถึง 3 เกมนะครับเสมอ 1 แล้วก็ชนะ 1 เกมฝั่งทีมเยือนอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับตอนนี้อยู่ที่ 1 ของตารางสถิติ 5 นัดล่าสุดนะครับก็ชนะ 2 เกมติดแล้วนะครับแพ้ 2 เกมแล้วก็เสมอ 1 เกมนะครับตอนนี้นะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับมี 88 แต้มที่ 2 มี 87 แต้มตอนนี้นะครับถ้าคืนนี้เลสเตอร์ซิตี้ไม่ชนะนะครับก็แต้มน่าจะโดนชิงหัวตารางอย่างแน่นอนแล้ววันนี้นะครับเรทเปิดราคามาที่เลสเตอร์ซิตี้ต่อราคาครึ่งลูกนะครับผมยังมองว่าวันนี้เลสเตอร์ซิตี้สามารถเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอน 3 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับคู่แรกลองไปที่บาเยิร์นมิวนิกราคาครึ่งควบลูกคู่ที่ 2 จัดไปที่แมนซีนะครับราคาเสมอคู่ที่ 3 จัดไปที่เลสเตอร์ซิตี้นะครับราคาครึ่งลูกนะครับสำหรับ 3 ตัวค่ำคืนนี้นะครับขอให้พี่ๆเฮงๆโดนๆนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องทีเด็ดเสี่ยอาร์มด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมทีเด็ดเสี่ยอาร์มขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ